ค่ะ
โอ้อีหลายังจำได้เด้นี่เนาะ
ผีนะห้าน่ะ ไม่ใช่ฝันใช่ไหมลูกอันนี้เรื่องจริง
บ่ของเสียแล้วนะ
จำติดตาเลย
แสดงว่าจำติดตาเลย
โอ้ยจนแย่งวกหลังเนาะ
เล่าอันเจ
จ้าสวัสดีจ้า
ตุ่มจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
วันนี้
ไปไหมอีหลาไปนั่งน้ำแม่แล้วลูก
จ้ามาแม่มาเห็นเรื่อง FC นี่
ใน FC กินหอดแล้วเร็ว
วันนี้จะ มาดูไม้เผาถ่านบ่
เรื่อง FC กินฮอดแล้วนี่ทานไม้เผาถ่าน
อืม
ของอ้าย ของซัว
อันเจตุ่มเคยรู้จักประวัติอยู่นี่บ่
ไปว่าดึง
รู้จักปูบ่
ฮะ
ประวัติปูอยู่นี่รู้จักบ่หมอง
ฮู้อยู่ค่ะฮู้อยู่
โอ้เป็นจังไหนแน่ค่ะเว้าฟังแน่
กับ พี่น้องกันนี่ละพี่น้องผู้ขานี่ละ
บ่ เออแล้วว่าอยู่
พี่น้องเป็นป้าเป็นลุง
อัน เขาว่าเห็นงูใหญ่เรื่อยเขาหนีอีหลีบ่
แม่นแม่นแม่น
ผู้ใดเห็น
จ้างพูดแล้ว
อาด
พวกกันดูดิแหละยามดึกๆมาก็ได้
เอ้าเจ๊ตุ่มก็เห็นคือกัน
เห็น
เจ้าเที่ยวทางนี้ประจำ
เที่ยวอยู่นี่ประจำนั่นล่ะ
เอ้ยผีบ่หลอกบ่
เติบอยู่แล้ว
<laughs> เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่ถามอีหลีเคยเห็นผีหลอกบ่
เห็นอยู่หมองโค้งเห็นอยู่หมองโค้งหั่นน่ะ หมองป้ายโค้งที่มันมาโค้งเขาบ่นย่างมานั่นทางมันค่ำ
โอ้ใกล้ๆนี่ จ้าเพิ่นว่าจังใด
ห่วย ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เห็นเป็นจังใด
ยายดวนเราก็เห็นนี่ล่ะ
โอ้ไม่ยิ่งผ่านเลยบ่
จ้ะผู้หญิงฟัน
ผ่านหน้ารถมอไซค์เลยเจ้าบ่ย้านเนาะ
แม่น ตั้งแต่บอกทางลงอ่ะนะนี่เด้อป้าเก่าเด้อไปกับน้องเห็นเครื่องตัวเพิ่นท่วงกันอยู่สามคนเนาะ
อืมเห็นเครื่องโตเห็นผีน่ะ
แม่น แม่นอยู่สายใหญ่บ้านม่วงหั่นมาแต่ปลาเก่า
จ้า
เห็นอีหลีแหละน้องนั่ง
เอานอกจากเห็นผีเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีดีได้อยากบอกได้มื้อนี่
ฝันว่าเห็น ผู้เฒ่า อยากกินข้าวว่าซั่น
จ้า
ผู้ศีลอยากกินข้าว นั่งหันหลังหันใส่ส่ง ขายาวสีดำผ้าขาวม้าพาดบ่านั่งหันหลังให้ว่าซั่น
อืม
เอาเจ้าคือว่ากินข้าวละพ่อว่าซั่น กินที่ไหนมาหาผ้าขาวผ้าน้ำมาให้แม่นางว่าซั่นนะ
อืม
ฝันนั่นแหละบัดนี้ยังบ่สามารถมาฝันอีกเอา สองเที่ยเอ้าเห็นว่าคนอยากข้าวอยากน้ำบ่ว่าซั่นนะ
อืม
ก็เลยมาเกี่ยความฝันให้เสียให้อ้ายฟัง เว้ากันอยู่หมู่บ้านน่ะ
ค่ะ อายุเราเท่าใดเจ๊
จะได้พี่ แม่ว่านั่นล่ะ ดูสิแม่
อายุเราเท่าใดหือ
ถ้าฝันเห็นแกมันเลขมันจะออก
อีแม่ว่าเนี่ยว่าหมู่บ้านเฮาเว้ากัน
920
920
920แต่ข่อยมา
อ่ายายบ่
ถ้าฝันเห็น
92 94
อืม เจ้าตีเป็นเท่าใด
นี่ตีเลขบ่เป็น
แต่ว่าผู้เฒ่าผู้นั่นน่ะเสียไปแล้วบ่
แม่นเสียแล้ว
เสียไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
เสียแล้วจ้ะเสียแล้ว
สิ90กับบ่จักผู้เฒ่า
ก็
แต่
แม่น
90ผู้เฒ่า
ลบคนตายลงนั่นเด้อล่ะอันคนยังนี่เขาเอิ้น90แต่ว่าคนตายนี่
อืม
โตใดบ่เนาะบ่ฮู้เด้
บ่ไม่
แม่นแต่คนยังเขาเอิ้น90 คนตาย
เจ้ามักตัวใดเอา
92กับ94
92 94 เอาแยกออกเป็นตัวมา92 94
92 94 92 94
อีหลาไปนั่งจักบาทไปดูไปดีตาไปได้เร็วๆบอกเลขแม่ตะโบนได้เร็ว
เอาแม่ FC เพิ่น FC เพิ่นติดตามอยู่นี่
น้องดีตาบอกบ่
ติดตามบ่
บอกเลขบ่งวดนี่
มาบอกมามีไหม
ออกตัวใดลูก
มาแม่ บอกมามีเลยเหรอน่ะที่ฝันเห็น ว่าแม่
ไปนั่งฟังไม่ตรงนะ
อะพี่อะพี่
ตัวหนึงบอกตัวหนึงได้เร็วบอกตัวเดียวอ่ะเร็วๆโอ้ย
มามึงขึ้นก็บอกอีหยังวะแกบอกอีหยังวะ
เออ มันขึ้นบอกอีหยังเร็วๆไปที่หนี
บอกอีหยังวะอยู่บ่แม่
ไปเด้อกีฬาเด้อ
ตุ้ยฝันเห็นนั่นผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายแม่พี่
อืม
อยู่บ้านเมื่อคืนแล้วแกแต่เช้า
เออเว้าให้ฟังแหน่อันตาตุ้ยบ่
ใหญ่ ใหญ่เออ แต่ตุ้ยน่ะ
ฝันว่า
นางพับเพียบว่าซั่น
ผู้เฒ่าบ่
จ้าผู้หญิงผู้ชาย นั่งอยู่อั่นพับเพียบอยู่อั่น อีหลีแล้วแกว่านะ
อืม
บ่ฝันแม่นเด้
สอนความฝันฟัง ลุกขึ้นมากินกาแฟกันมื้อเช้าหนาวหลาย
ผู้เฒ่าผู้หญิงนั่งพับเพียบ
เออผู้หญิงผู้ชายตัวบักใหญ่
ผีบ่
แต่ว่าเอี้ยเป็นว่ามันปอบนั่นแหล้ว
วาย อุ้ยปอบ
เคยฝันเห็นอยู่อั่นวัดบ้านเฮาคือกัน
อื
ปอบแต่ฝันเห็นใหญ่ๆใหญ่เลยล่ะ
ม ปอบ
ปอบนี่ว่าแม่นบ่
ผีปอบ
ผีปอบ
ที่ปอบซะหั่น
มันยังมีอีกเหรอเดี๋ยวนี้
บ้านเฮาก็เห็นฝันเห็นหั่นล่ะตอนท้องอาจารย์
โอ้ยอยู่ใต้ภาษาเด้เราหูจักเด้
อืม
บาดนี้ตีเป็นตัวใดตาตุ้ยเราตีเป็นตัวใดฝันเห็นปอบมีหญิง
ปานหนังเลยทีนี้
แล้วบอกอยู่เมื่อคืนน่ะบ่ได้จำแหม่จ้ะแล้วบอกอยู่
ผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชาย
เพิ่นว่า ผู้หญิงผู้ชายนั่งจังซี่ป้าเพียแม่ตุ้มว่าซั่นแก้ความหมายก็ฟังแต่เช้าๆกินกาแฟนั่นแหม
อืม
อืม
มันเฝ้ารถตัวพ่ออยู่หั่นน่ะ
สิพ่อหาสี่บ่เจ๊ ผู้หญิงผู้ชาย
อยู่หั่นตัว
พ่อว่าบ่
แม่น
เนาะหาสี่เนาะ
มักอยู่ 54 5445อ้าย
เพิ่มหาสี่นำแน่
เด้อ ก็แกถามแล้วแล้ว
อืม คือแม่ตุ้มนี่สิตีความฝัน ของพ่อตุ้ยฝันเห็นปอบนี่
ปานเห็นปอบ
ผู้หญิงผู้ชายนั่งเฮี้ยงกันนี่เป็นหาสี่คือกันบ่
54คือกัน
หาสี่
54 54ผู้หญิงต้อง54ผู้หญิงชาย54
ปอบหลายแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นจังซั่นล่ะว่าซั่นนะ
โอ้อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
ถ้าไปอัด ถ้าถามเราเบิ่งเด้ออีก
อืมเอาให้ อืม
แล้วว่าเจอแต่เหตุการณ์เจอแต่ผี ที่ว่าไปเจอผีเปรตตรงไหนที่ไปเฝ้ารถเนี่ยครับ
โอ้เนี่ยวัดป่าบ้านย่างนี่
ว่า
เออปูขับผ้าขาวเลย
เป็นแบบไหน เป็นแบบไหนเจ๊
ว่ามื้อนั้นไปนอนเฝ้ารถให้ผู้เฒ่า
เออ
เออ
นั่งตะเกียบว่าสมัยได้กินแล้วเนาะ
อืม
อืม
เอาไปตัวอยู่ท้ายรถหกล้อเฮาดิ
เออ
วันนี้นั่งกินแล้วไอ้ตุ้ย
อืม
นมก็บ่มีเอ้า มันอีหยังคือต้นไอ้นี่ล่ะนี่ที่เรียก
เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง้
โอ
ตามันไล่
แม่ตุ้ม
โอ้ตาได้บ่ไอ้ตุ้ยก็สีเบิ่งอยู่
มีเซนส์สัมผัส
แม่มึงว่าซั่นบ่แม่นบ่แม่นว่าซั่นเดี๋ยวบ่เอ้าโอ้เอาแล้วคู่ติ
อืม
เพ้อว่าโอ้ยสูงกว่าต้นอันนี้ซ้ำนี่
อันนี้ฝันหรือว่าเรื่องจริง
ว้ายของแท้เลยแล้ว
โอ้
เพราะว่ามันโตคุ้มโปงวันฟ้าหมอวีเนาะ
สูงทำไดก็
สูงกว่าต้นอันนี้พุ่นน่ะ
โอ
ขนาด
บ่แม่นเปรต้บ่
ก็เปลี่ยนนะเฮานอนอยู่ท้ายรถอันหกล้อบักลิงคันขาวๆของสุพรรณ
เออฝันโอ้
อื
บ่ได้ฝันแล้วเห็น
มมาขนลุกแท้
คือไม่ได้ฝัน
เต็มๆ
โอ้ผี
เห็นผี
โอ้ผีเปรต
เห็นเป็ด
ข่อยก็แล่นฮะเป็ดเป็ด
เห็นแล้วเนาะเห็นทั้งสองกับพี่ตุ้ยเห็นแล้ว
เห็นเป็ด
ว่าตุ้ยเห็นแล้ว
โอ้ยสะเว้าเป็นตาย้านแท้น้อ
อืม
จนไอ้ตัวว่าที่แรกว่าแม่นต้นไม้น้องต้นไม้จริงน่ะมันไม่มีลมจ้าเวียนมื้อนั้นก็วันพระ รับ15ค่ำ
อืม
แบบมันจะเว้าให้แม่พวกอีแม่ฟังอยู่นี่โอ้
โอ้แสดงว่าไปเฝ้ารถนี่เจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอด
เห็นเลยล่ะเห็นเต็มๆเลย
เอายกเลขให้เบิ่งนำแน่บาดนี้
โอ้
มันเต็มๆเลย
ยกหันมาจังซี่
ตามรถนี่บ่ได้ตัวบ่ได้หยังนี่เห็นเต็มๆทั้งสององค์
โอ้ยเห็นฮอดเป็ด มีเส้นคักเนาะ
มักเห็นแต่แนวจั่งซี้ล่ะ <laughs> อยู่นั่นหน้าวัดหม้องโน้นก็เห็นนี่น่ะถามน้องตาลว่าตา
อื ม ตาก็เห็น
ฮ่าใจเฮาแม่นบ่เอามาแต่บ้านนึงอย่างมื้อนั้น
โอ
หัว
โนนไหน
้
มองหั่นน่ะมองผู้มองตัวนั่นก่อไฟล่ม
เฮ็ดจั่งใดก็ตาห่าจั่งใดห่าจั่งซี้บ่
โอ
ฮ่าได้ยิน
้
อีหลาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
แต่เสียงฮ่าอย่างเงี้ยจนตื่นเนาะจนน้องตางวกขึ้นเนาะ
ห่าจั่งซี้แล้ว แบบว่า
ไหนไหน
มันแบบว่า
งวกขึ้นเลยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวลองฟังกีตาร์
อั่นกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มาบ่มันห่าใส่แล้วก็จับหลังจั่งซี้นำ
คนที่ ลุกเลย อืม
มันห้าแบบไหนลูกมันห้าแบบไหน
ตาว่าอยู่นี่แม่จะท่วงอย่าท่วงแม่ว่าจั่งซี้
เอาเฮ็ดให้เบิ่งอีแม่ห่าแบบใดอีหล่ะ
ห่า
ว่า
แม่หยังห่า
ผีเห็นน่ะ
ผีผีผีปอบ
อีดีเห็นแล้วขี่มา
โอ้ย
จะผีปอบผีหยังเราบ่รู้
แม่ก็เห็นอีหลาก็เห็น
บ่เห็นแต่ได้ยินเสียงแหมสองเที่ยฮ่าฮ่าแหม
เห็นอยู่ เห็นบ่
โอ
โอ้ยฮ่าจน้ น้องตาจนง่วงอีหยังนั่น
โอ้ย
สะเดิด
อันไปแม่กับลูกนี่ไปเห็นผีหั่นน่ะ
อยู่รถ ไปแม่กับลูกกันแล้วมา
อืม
ยามคืนแล้ว
โอ้ยอีหลาจนจื้อได้เนาะห่าจังใดก็ฮะ
หายแล้วอีแม่แม่เลยว่าจะทักเพราะว่าเจ้าของจิตอ่อนจะทักหั่นเนาะ
เออ
เอออีหลาได้ทักบ่อีหลาตาได้ทักบ่
มันแล่นต่ำ ผีแล่นขวมหัว ห้ามท่วงห้ามทัก
อีหลาได้ท่วงเขาบ่ตอนมันห่าน่ะ
ท่วงหั้นแหล้ว
ว้ายอีหลาอย่าไปท่วงเด้อ
อีแม่ผีตัวนี้ว่าซั่นนะแม่เลยว่าบ่เป็นหยังแม่
อีแม่ผีตัวนี้วะ
<laughs>
อีหลาว่าอีแม่ผีสิลูก
บ่ขี่มานำกันโซเลกันมาหั่นล่ะ
อืม
เออ
เพิ่นผู้นี้ก็อยู่จั่งซี้ล่ะสับประโงกแหน่หั่นล่ะ
เห็นทั้งคู่
แม่เลยปลุก โอ๊ย
โอ้ยแสดง
ออกอยู่
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพี่ตุ้มค่ะ
มามา
ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
มา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
เอาไว้ดอกนั่นเขาให้เดียวดอก ไอ้ไปอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า
เราว่า
ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ